สำหรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่นำเสนอโดยสามพรรคคือพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยเพื่อที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง นำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งมีการนำเสนอรูปแบบเนื้อหาของพรรคการเมืองสามพรรคสามร่างในฐานะที่เป็นผู้สังเกตการทางการเมืองเห็นว่าสำหรับร่างรัฐธรรมนูญของสามพรรคถ้าให้ตรงใจผมผมคิดว่าร่างของพรรคเพื่อไทยถูกใจมากที่สุดโดยเหตุผลก็คือ หนึ่ง เป็นร่างที่มีจำนวนสมาชิกในการร่างรัฐธรรมนูญที่ตัวเลขกำลังพอดีคือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนถ้าจะเป็นสภาร่างก็เป็นสภาร่างที่จำนวนพอสมควรไม่มากไม่น้อยจนเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับของพรรคประชาชนที่มีหนึ่งร้อยสามสิบห้าและพรรคภูมิใจไทยเก้าสิบเก้าคนก็ถือว่าน้อยสองรูปแบบการได้มาของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรในระดับจังหวัดและในส่วนของผู้เชี่ยวชาญเห็นว่าของพรรคเพื่อไทยไม่มีความสลับซับซ้อนมากนักเข้าใจง่ายอธิบายได้ง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับรูปแบบของพรรคประชาชนที่มีความสลับซับซ้อนในการได้มาซึ่งสสรระดับจังหวัดและผู้เชี่ยวชาญรวมทั้งการเลือกซึ่งของพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยเลือกจากประชาชนแล้วก็ให้สมาชิกรัฐสภาเลือกแต่ว่าส่วนของพรรคภูมิใจไทยสมัครตรงกับกกต.และก็ให้สมาชิกรัฐสภาเลือกทั้งหมดซึ่งอาจจะทำให้มีการบล็อกจำนวนสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้ อาจจะเกิดข้อสงสัยเรื่องสสรสีน้ำเงินก็เป็นไปได้ส่วนผู้เชี่ยวชาญที่ได้มาของพรรคเพื่อไทยจำนวนห้าสิบเอ็ดคนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนก็อาจจะมากไปนิดหนึ่งแต่ว่าก็ถือว่าจะได้มีผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาช่วยกันร่างได้อย่างรอบคอบเมื่อเปรียบเทียบกับผู้ทรงคุณวุฒิของพรรคภูมิใจไทยที่มีจำนวนยี่สิบสองคนส่วนของพรรคประชาชนมาในรูปแบบสภาที่ปรึกษาสภาร่างหนึ่งร้อยคนแล้วก็เลือกในระดับจังหวัดจังหวัดละ หนึ่งถึงห้า คนซึ่งดูจะสลับซับซ้อนกว่าและก็ไม่มีผู้ทรงคุณวุฒิเป็นเรื่องของสภาร่างที่มาจากประชาชนสี่ระยะเวลาของการทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จำนวนวันเวลาของพรรคเพื่อไทยน่าจะกำลังพอดีหนึ่งร้อยแปดสิบวันไม่มากไม่น้อยจนเกินไปส่วนของพรรคประชาชนใช้ระยะเวลาร่างสองร้อยเจ็ดสิบวันก็ถือว่าช้าไปหรือมากไปส่วนพรรคภูมิใจไทยสามร้อยหกสิบวันยิ่งมากไปกว่าเสียอีกเพราะฉะนั้นผมเห็นว่า ร่างที่ถูกใจผมมากที่สุดน่าจะเป็นร่างของพรรคเพื่อไทยส่วนกรณีความเคลื่อนไหวของสมาชิกบางคนหรือพรรคการเมืองบางพรรคในประเด็นการล็อกไม่ให้มีการไปแตะหรือแก้ไขมาตราในหมวดหนึ่งกับหมวดสองซึ่งเห็นว่าเป็นการบล็อกหรือว่าเป็นการล็อกไม่ให้มีการร่างรัฐธรรมนูญในบางหมวดซึ่งจะไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ที่อยากจะให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยร่างมาจากประชาชนที่แท้จริงความเห็นส่วนตัวเห็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องล็อกว่าห้ามแตะต้องหมวดหนึ่งกับหมวดสองเพราะถ้าหากว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีการแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองและสร้างความเสียหายก็สามารถที่จะลงมติไม่ผ่านไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในขั้นตอนการทำประชามติก็ได้ซึ่งไม่เห็นจะเป็นเรื่องที่ต้องกังวลหรือน่าหนักใจใดๆทั้งสิ้นเมื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาจากประชาชนก็ควรจะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ยกร่างกันอย่างเต็มที่และถ้าหากว่าร่างที่ไม่สมบูรณ์ไม่ถูกใจประชาชนประชาชนก็สามารถลงมติคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าก็ควรจะร่างรัฐธรรมนูญแบบตรงไปตรงมาไม่อยู่บนความกลัวความวิตกกังวลหรือการบล็อกหรือการล็อกสเปคใดๆทั้งสิ้นครับ